ใช้คำว่าส่งสารไหมเนี่ย กาแฟเนี่ยมันเคย คาเฟ่ในฝรั่งเศสมันเคยปฏิวัติฝรั่งเศสนะ นึกออกไหมครับแต่ว่าพอเราเห็นสเปซของเราจริงๆอ่ะ มันเป็นได้ ก็เมื่อก่อนผมเป็น พนักงานโรงงานอยู่ที่ชลบุรี ก็ทำงานได้ 4-5 ปีครับเรา ช่วงที่ทำงานอยู่พ่อผมเสีย ก็กลับมาอีกทีตอนที่พ่อก็เสียละ ทีนี้ ไอ้ช่วงเวลา 4-5 ปีเราเริ่มอิ่มตัวกับงานเรา มันบังเอิญว่าแม่ผมตรวจเจอมะเร็ง ก็เลยกลับบ้าน ถามออกไปส่งๆว่า บ้านเราจะพัฒนาได้ยังไง เมื่อไหร่อำนาจจะมาถึงพวกเรา แล้วก็อุบลอเจนดา ตรงนี้ มีแต่นักคิดนักศิลปะ นักดนตรีที่แบบว่าหัวก้าวหน้ามานั่งคุยกันในร้าน มานั่งแลกเปลี่ยนเราจะทำยังไงเราจะขับเคลื่อนอุบลยังไง เราจะทำยังไงให้บ้านสะพือมันไปต่อได้เราจะ ทำไงให้ประวัติศาสตร์ผีบุญไม่หายไป นี่แค่นี้มันก็แบบ มองแบบสวยๆคือ มันเป็นคาเฟ่ในฝรั่งเศสที่อยู่ในอุบลได้เลยนะ ไอเวลาเราทำอะไรแต่ละอย่างเราคิดแค่ว่า เราแค่พาคน ที่ชอบเหมือนกันมาเจอกันก่อน อย่างเช่นคนชอบดนตรีมาฟังดนตรี คนชอบศิลปะ มาคุยกันมีคนชอบงานศิลปะมีคนทำงานศิลปะมานั่งคุยกันแล้วทีเนี้ยไอ้สิ่งใหม่ๆมันก็จะเกิดขึ้นเองจากคนกลุ่มนี้ที่เขามาเจอกันมันเกิดสิ่งใหม่ มันมีไอเดียที่จะสร้างอย่างอื่น อย่างเช่นไอ้ NFT ที่เกิดที่เนี่ยครับ มันก็ขยายผลไป ไอ้น้องที่มันมาทำที่นี่มันก็มานั่งคุยกันแล้วมันไปจัดงานใหญ่ต่อ บ้านเราแม่งเหมือนเดิมเลย ย้อนกลับไป20กว่าปีที่เราตอนป.2 เราเคยนั่งรถ2แถว จากบ้านไปโรงเรียน ผ่านมา20ปีตอนที่เราออกจากงานกลับมาอยู่ที่อุบลเนี่ย รถ2แถวแม่งยังเหมือนเดิมเลย แล้วก็แย่ลงด้วย แต่ว่ามองภาพตัดไปที่กรุงเทพ มีรถไฟฟ้าเกิดขึ้นไม่รู้กี่สายแล้ว ทั้งที่แบบอุบลบ้านเราเป็นเมืองใหญ่ มากๆ แต่ว่า คนทำงานทุกคนแม้แต่เราเองหรือคนที่ทำงานที่นี่เสียภาษี ทุกอย่างมันถูกป้อนเข้ากรุงเทพหมดเลย เราอยากเป็นอะไรอุบลอยากเป็นอะไรอุบลอยากทำอะไร คนอุบลอยากทำอะไรเด็กอยากทำอะไร ตอนนี้แม่ง มันมืดมนไปหมดเลย เรามองเป็นโอกาสนะอย่างเช่น ตอนที่เราเอารูปการเมืองมาวางอย่างเช่นไอ้เสื้อราษฎรที่ติดอยู่ตรงเนี้ย เรามองมันเป็นการตลาดอย่างหนึ่งว่า ถ้าสมมุติว่า มีวัยรุ่นน่ะมากินกาแฟ มีคนมากินกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปติดไปถ่าย TikTok ติดลงไป สมมุติว่าคน follow เขา 10,000 คนมีคนเห็นสัก100 คนแสดงว่าผมสำเร็จละเราก็พยายามบอกว่า ถึงเวลาพวกเราก็เนี่ย ช่วยกันทำ ในสิ่งที่แบบมันอาจจะทำให้เราเห็นผลว่า เรามีความฝันสามารถ เติบโตแล้วก็มีอนาคตในบ้านเราได้จริงๆ